สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของ hitachi นะครับ 10 กิโล น่าจะ 10 กิโลนะครับตัวนี้ โอ้แสงแรงมาก SF 100 นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมดูกันหนึ่งนะ 10 กิโลนะครับ ก็อาการเครื่องตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งไว้ว่าขึ้น F9 นะครับ ช่วงซักได้นะครับ แต่ว่าช่วง ปั่นผ้านะครับ ปั่นหมาดนะครับ แต่ว่าช่วงล้าง จะปั่นล้างนะครับ ขึ้นเป็น F9 นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เห็นไหม กด play น่าจะมีหลายอาการนะ นี่นะครับ ปั่นซักหมุนขวาติดด้วยนะครับ หมุนซ้ายได้หมุนขวาติดนะครับ หมุนตามเข็มติด อีกที เหมือนไม่มีแรงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ปั่นมาเนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาถอดเซ็นเซอร์ประตูออกยังนะ เดี๋ยวลองดู ยังไม่ถอดนะครับ ขึ้น 43 อยู่ นี่นะครับ มีเสียงมอเตอร์หมุนนะครับ แต่ถังไม่หมุนนะครับ เสียงมอเตอร์หมุนนะครับ แต่ถังไม่หมุน อันนี้คือหมุนเบานะครับ อันนี้คือหมุนเบามาก คือเหมือนมันรูดนะ รูด เอ๊ะสายพานรูดหรือเปล่า ตัวนี้มัน ผมได้ยินเสียงไอ้ โซลินอยด์สับเฟืองอยู่นะครับ แป๊กแป๊กดูอ่ะ นี่นะ จะฟังดีๆนะ ให้ฟังนะ นี่นะ มันเป็นเสียงของโซเลนอยด์นะครับ โอเคอีกที เนี่ยถังมันพยายามจะหมุนได้อยู่นะเป็นเสียงฟรีของ มอเตอร์นะครับ แล้วถังมันก็หมุนตามที่หลังนะ ก็แสดงว่า มอเตอร์หมุนได้ปกติตัวสับเฟืองสับได้ปกติ แต่ตัว สายพานอาจจะหลวมนะครับ แต่ผมงงว่า ตัว ซักนะ เอา หมุนได้แล้วตอนแรกหมุนไม่ได้นะ เอาใหม่สิ หมุนได้นะ เมื่อกี้หมุนไม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดู สายพานก่อนนะครับวิเคราะห์ว่า สายพานอาจจะหลวมนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับที่ว่าเฟือง หมุนขวาไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นที่เฟือง ซัก เรียกว่าอะไรไม่ใช่เฟืองซักเลยเฟืองปั่นแห้งนะครับ อาจจะมีปัญหาอยู่ตรงส่วนตรงนั้นเนาะเดี๋ยวไปดูไอ้สายพานก่อน โอเคเดี๋ยวความเครื่องก่อน โอเคครับตอนนี้ทำการ ตะแคงเครื่องแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าดู ด้วยตาเปล่าก็น่าจะพอรู้นะครับ ก็สายพานหลวมจริงๆด้วยนะครับ นี่เนาะ โคตรหลวมเลยนะครับ ก็อาจเป็นแค่ สายพานหลวมเนาะเดี๋ยวดึง สายพานก่อน ตัวนี้ก็เบอร์13เหมือนกันนะ13 2ตัว โอเค ตึงนะ ขาปลาก็ ไม่แตกนะครับ ปกติอยู่ ตัวนี้โซลนอยด์ สับ เฟือง ปลดล็อกเฟืองสำหรับโหมดปั่น หมานนะครับ แล้วก็ ถ้าเฟืองล็อกก็จะเป็นโหมดซักนะครับ น่าจะได้นะครับ เพราะว่าตัวเดี๋ยวผมดูก่อนรุ่นนี้ มี ตัวนี้แหละ เป็นเซ็นเซอร์วัดรอบนะครับ ก็ตัว hitachi ส่วนใหญ่นะครับ น่าจะทุกรุ่นนะ เกือบทุกรุ่นแหละ จะมีตัวเซ็นเซอร์วัดรอบอยู่นะครับ จะเป็นตัวแม่เหล็ก ติดอยู่กับแล้วแต่นะครับ ติดอยู่แถวๆแกนเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นมอเตอร์ธรรมดานะครับ ก็จะติดอยู่แถวๆแกน ทีนี้เวลา สายพานมันหลวมนะครับ ความเร็วรอบในการหมุน ที่มันจะต้องทำรอบว่าได้กี่รอบ 100 รอบ 500 รอบ 800 รอบเงี้ย ทีเนี้ยถ้าสายพานมัน ผมว่า ถ้าสายพานมันหลวมนะครับ ก็จะทำให้การหมุนอ่ะ มันหมุนไม่ได้รอบ ตามเวลาที่มันกำหนดที่นี่มันก็จะแจ้งเตือน error code นะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนสายพานดีกว่า รู้สึกว่ามันจะ กินเยอะเกินไปนะ เพราะว่ามันรูดไป น่าจะสักพักแล้วอะ รูดมาเยอะนะ แตกด้วยนะครับ นี่ 19.8 นะครับ รุ่นนี้ ไม่แน่ใจว่าชัดไหม 19.8 หมดนะครับ มี 19.5 กับ 20 นะ เดี๋ยวลองดู 19.5 ดู ต่างกันนิดเดียว เหมือนจะใส่ไม่ได้ จุดอะไร จุดห้ากับจุดแปด ได้ไหม มันเล็กกว่ากันเยอะจังเลย ลอง 20นะ20ได้นะครับ ตึงอยู่ ตึงไปหรือเปล่า ตึงมากเกินก็ไม่ดีนะครับ ต้องเอาให้ พอดีอ่ะ เนี่ยมันรูดได้หน่อยหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวมาลอง โอเคครับ เดี๋ยวลอง ซักก่อนเนาะ ออโต้ ซ้ายขวาได้นะครับ ก็เติมน้ำนะ ลองปั่นนะครับ หมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูรอบสูงก่อนเนาะ โอเคครับหมุนได้ปกติแล้วนะครับ ในรอบสูงนะครับของโหมดปั่นแห้งนะครับตัวนี้จะเขียนว่าปั่นแห้งนะ ก็บางเครื่องปั่นหมาดปั่นแห้งนะครับก็ตัวเดียวกัน ก็จากการที่ลูกค้าแจ้งไว้ว่าขึ้น F9 นะครับ ขึ้น F9 นะครับเดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดของเขานะ ในคู่มือเขาจะบอกว่า เป็นอะไรนะครับ F9 ก็ตามตัวนะครับ F9 รอบปั่นแห้งผิดปกตินะครับ ก็ให้ทำการตรวจเช็คตัววัดรอบมอเตอร์นะครับ ตาม คู่มือเขานะครับ ก็การที่ รอบผิดปกติ มันเป็นไปได้หลายส่วนนะครับถ้าตาม คู่มือเขาก็ให้เช็ครอบ ตัวเซ็นเซอร์เช็ครอบนะครับ ก็ไม่เชิงเสมอไปนะครับว่าตัวเซ็นเซอร์เช็ครอบมันจะเสียเอง ก็จะเสียงดังนิดหนึ่งนะครับ มีรถขายอะไรขายส้มนะครับ ก็การเสียของ F9 นะครับก็ให้ตรวจเช็ค ตัวเซ็นเซอร์วัดรอบนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่เสมอไปว่าตัวเซ็นเซอร์วัดรอบจะเสียนะครับ ถ้าการหมุนของมอเตอร์มันหมุนไม่ได้รอบ ตัวเช็ครอบมันก็เช็คไม่ได้เหมือนกันว่ามันหมุนเร็วหมุนช้านะครับ ทั้งนี้ สายเซ็นเซอร์เช็ครอบมันก็ต้องไม่ขาดไม่เสียหาย ตัวเซ็นเซอร์ก็ต้องไม่เสียเช่นกันนะครับการหมุนหรือว่าแม้แต่แม่เหล็ก ที่เป็นตัว ทำให้ตัวเซ็นเซอร์นับรอบนับได้ ก็ต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับตัว hitachi ตัวนี้นะครับ 10 กิโลนะครับ อาการเสียของมันนะครับ ก็จะเป็นที่สายพานนะครับ สายพานหลวม สึกหลวมหมดนะครับทำให้ ตัวโมเล่ฟรีนะครับ หมุนถัง ไม่ไปนะครับทำให้ตัวเช็ครอบเช็คไม่ได้ว่าถังหมุน ตามรอบที่กำหนดนะครับ หมุนไม่ได้นะครับ ก็เลยฟ้องเป็น F9 นะการแก้ไขนะครับ ก็ต้องดูว่าตัวสายพาน อยู่ในสภาพที่โอเคไหม ถ้าไม่โอเคก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ ถ้ามันยังสภาพดีอยู่ก็ให้ ทำการตึงสายพานโดยการคลายน็อตมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ ดึงตึงสายพาน ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับ